สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งหมู่บ้านท่องเที่ยวครับ หมู่บ้านเต่าหมู่บ้านกอกครับ ตำบลสวนม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับผมเป็นหมู่บ้านดีเด่นเด้อครับเด้อเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวครับผมนี่คืออยู่ในดอนครับผมอืมสิเด้อสิย่างเข้าไปในดอนนี่แหละครับผมเพิ่นสิเอาเต่ามารวบรวมไว้ในดอนเจ้าคุณปู่ฟ้าละงึมบ้านกอกครับผมนี่คือหมู่บ้านท่องเที่ยวครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้เป็นดอนเพิ่น เอา เจ้าคุณปู่หรือเอาเต่ามารวบรวมไว้ในนี่แหละครับผม นี่ครับในดอนเพิ่นเด้อครับเด้อให้ไว้ท่านักท่องเที่ยวเบิ่งครับผมเพราะว่า เต่าก็หากินแบบธรรมชาติอยู่ในบ้านก็มีเด้อครับเด้อเพราะว่าคันเพิ่นถืกแสงแดดหรือ แสงตะเวนบ้านเฮาเอิ้นนี่ครับผมคันเพิ่นได้เห็นแสงตะเวนแล้วเพิ่นสิซ่อนเพิ่นสิหลบอยู่ครับผมขอโทษขออภัยที่ผมมาพากเอาใหม่เด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเปิดเสียงเพลงเสียงดังครับผมผมย้านผิดลิขสิทธิ์ผมก็เลยมาพากเอาครับผม นี่ครับคือในดอนเจ้าคุณปู่ฟ้าละงึมบ้านกอกครับผม หรือ หมู่บ้านเต่าเนี่ยแหละครับหมู่บ้านท่องเที่ยวนี่แหละครับแต่ผมคำใดผมเว้าผิดคำใดผมเว้าบ่ถูกผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ในเด้อครับเด้อเพราะว่ามาพากเอาใหม่ครับมีเสียงเพลงครับผม นี่คือหม่อง ไหว้หม่องกราบหม่องมาขอพรต่างๆล่ะครับผมขอโชคขอลาภจาก เจ้าคุณปู่ฟ้าละงึมบ้านกอกอยู่ในนี่เป็นดอนเด้อครับเด้อเป็นดอนเจ้าปู่ตาหม่องต่างๆล่ะครับผมอยู่แถวอีสานบ้านเฮาเอิ้นดอนเนาะครับเนาะหม่อง หม่องเพิ่นไหว้หม่องเพิ่นกราบครับผม นี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่อง YouTube คนมัญจาครับสำหรับมื้อนี้ผมพาพี่น้อง เอฟ ซี มาท่องเที่ยวอีกครับผมอยู่หมู่บ้านเต่า อยู่หมู่บ้านกอกเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวครับผมเอ่อเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไว้เด้อครับเด้อเอ่อเป็นเต่าเพกครับผม เป็นเต่าที่บ่ลงน้ำกินน้ำอยู่ครับแต่ว่าลงน้ำบ่ได้ครับเป็นเต่าบกให้วางสีเด้อครับผมแต่ว่าเป็นเต่าเพกครับผมทั้งไทยเอิ้นเต่าเหลียงเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อคำใดผมบ่ผิดคำใดผมบ่ถูกผมก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมเอ่อเพราะว่าอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มาท่องเที่ยวหมู่บ้านนี้ครับผมเอ่ หมู่บ้านเต่าหมู่บ้านกอกครับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไว้ครับผมนี่ครับ ชาวบ้านก็ร่วมมือร่วมใจกัน ดูแล เต่า เพ็กไว้ได้ครับผม นี่ครับผมหมู่บ้านนี่มีสองหมู่ครับหมู่ที่สามกับหมู่ที่สิบสี่เด้อครับเด้อเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบครับผม เป็นหมู่บ้านใหญ่เติบครับอืมอันนี้ผมยืนเว้าแบะแบะอยู่นี่ก็อยู่ในดอนเจ้าคุณปู่ฟ้าละงึมนี่ครับผม นี่ครับผมย่างออกมาจากในดอนเห็นเพิ่นย่างผมก็เลยมา เอ่อ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับผม หมู่บ้านเต่านี่ครับผมหรือบ้านบ้าน แท้ๆนี่ก็ชื่อบ้านของเพิ่นว่าบ้านกอกครับตำบลต้นม่อนหมู่บ้านนี้มีสองหมู่ครับผมมีหมู่ที่สามกับหมู่ที่สิบสี่ครับผมเป็นบ้านใหญ่เติบอยู่ครับผม นี่ครับ ผมย่างออกมาเห็นเห็นเพิ่นย่างงอบงอบอยู่ผมเลยเฮ็ดคลิปผมสิย่างเข้าไปในดอนไม้ครับผม <laughs> เออ อันนี้เพิ่นเชิงอนุรักษ์เด้อครับเด้ออยู่ในบ้านก็มีหลายคือกันครับรับแต่ว่าเพิ่นบ่ถูกแสงแสงแดดครับผมอืมคันคัน เป็นอากาศฝนตกจังซี่หน้าฝนเพิ่นสิย่างหลายครับผมขอให้เพิ่นบ่ถูกแดดเพิ่นสิย่างหาอยู่หากินล่ะครับผมคันเพิ่นถูก แดดแล้วเพิ่นสิหลบจังซี่ล่ะครับผมอืมเพิ่นสิซ่อนเพิ่นสิหลบอยู่ครับอันนี้เพิ่นเอิ้นเต่าเพ็กเนาะครับเนาะคันทางไทยสิเอิ้นเต่ากาครับผมอ๋อโทษครับผม ทางไทยสิเอิ้นเต่าเหลืองเหลืองครับผมอ่า นี่แหละครับผมคนบ่มีเขียวมาพากเนาะครับเนาะ <laughs> ออกทั้งโบเบิดครับผมอืม ก็ว่าก็อยากเก็บคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เอ่อไว้ถ้า ฮอด เอ่อ ลูกฮอดหลานเก็บคลิปนี้ไว้ถ้าศึกษานำครับผม นี่แหละครับผม อนุรักษ์ เต่าเพ็กไว้ครับหมู่บ้านเต่าหมู่บ้านกอกครับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับ สีเพิ่นสิเป็นคือสีใบไม้แห้งนี่เด้อครับผมคันสังเกตดีๆครับผม สีของเพิ่นครับผมนี่เพิ่นสิลบเพิ่นสิซ่อนอยู่จั่งซี้ครับผมนี่เห็นบ่ครับผมนี่เพิ่นสิบ่อยากถูกแสงแดด แสงตะเว็นครับผมสิบ่อยากถูกแสงแดดแสงแสงตะเว็น <laughs> สิเริ่มออกแต่ตั้งโหวเรื่อยครับผม <laughs> นี่แหละครับผมเพิ่นสิหลบอยู่จั่งซี้ล่ะครับอืม หม้องนี้ในหมู่บ้านก็หลายเด้อครับผมนี่ครับผม ในหมู่บ้านก็หลายครับอันนี้เพิ่นเก็บมาหรือเอามาไว้ให้ นักท่องเที่ยวเบิ่งเดี๋ยวสิว่าเขามาอยู่ในบริเวณหมู่บ้านเต่าหมู่บ้านกอกแล้วสิบ่เห็นเต่าเพิ่นก็เลยเอามาอนุรักษ์ไว้ในนี้เอามาเลี้ยงไว้ครับผม แล้วเพิ่นก็เอา อืมหาอาหารให้กินอย่างดีพุ่นเด้ครับนี่ครับผมอืมเป็นอาหารเพิ่นสิมีบักฮวงบักแตงโมเป็นเพิ่นกินทุกชนิดเนี่ยแหละครับผมเอ่อเต่าครับผมเอ่อเป็นผักบุ้งเป็นบักแตงจริงเป็นบักแตงโมจังซี่ครับเพิ่นกินเบิดครับผมเอ่อรับแต่เพิ่นหิวเพิ่นกินครับผมอืมเป็นพืชอิหยังเพิ่นกินครับเป็นผักอิหยังเพิ่นกินครับผมนี่หมู่บ้านเต่าครับผมคันเอ่อหม้องใดเพิ่นปลูกผักไว้เพิ่นก็เอ่อเพิ่นปลูกผักเพิ่นอันนี้อืมเพิ่นก็สิล้อมรั้วไว้เด้ครับผมในหมู่บ้านครับผมอืมเพิ่นสิล้อมคันเอ่อเพิ่นย่างออกมาเพิ่นเอ่อชาวบ้านเพิ่นสิรู้จักครับเพิ่นเชิงอนุรักษ์ไว้เด้อครับนำเด้อครับเด้อเพิ่นเชิงอนุรักษ์ไว้นำเพราะว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังเอ่อคันแถวเขตเอ่อบ้านอ่ากอกหรือหมู่บ้านเต่านี่เพิ่นสิเอิ้นเต่านี่เจ้าคุณปู่ครับผมอืมเพิ่นสิเอิ้นเจ้าคุณปู่เต่าครับผมอืมเพิ่นเห็นโอ้เอาเอาผักมาให้เจ้าคุณปู่แม่แม่เพิ่นย่างออกมากินแล้วเป็นจังซี่ครับผมแต่ในหมู่บ้านเพิ่นเรือนผู้ใหญ่บ้านอืมเรือนผู้ซอยจังซี่เพิ่นก็อ่าสิเฮ็ดเป็นเอ่อจุดเฮ็ดเป็นผักให้เพิ่นกินครับเฮ็ดเฮ็ดอาหารไว้ให้เพิ่นกินยามยามเพิ่นย่างออกมาเพิ่นสิได้พ้ออาหารกินโลดครับจึงคล้ายๆว่าทุกหลังคาเรือนแหละครับผมอืมเพิ่นสิมีผักมีมีไว้ให้เต่าเพิ่นกินครับผมเพิ่นสิเฮ็ดจั่งอนุรักษ์ไว้นำจั่งซี้ล่ะครับผมในหมู่บ้านเต่าหมู่บ้านกอกครับเป็นทุกหลังคาเรือนเด้อครับเด้อพี่น้องอืมเพิ่นอนุรักษ์ไว้นำเชิงอนุรักษ์ไว้นำครับผมเออเจ้าคุณปู่ฟ้าละงึมบ้านกอกครับอันนี้คือดอนครับผมครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปต่อไปจังพ้อกันครับผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมู่บ้านใดไปเบิ่งหม้องใดก็ถ้าติดตามไว้เด้อครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คนมัญจาครับไปแล้วครับไปอีหลีหรอครับ